สวัสดีจ้า ทุกคน hello my friend สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มากินข้าวกับอะไรจ้าส้มตำจ้า ก้อยจ้ามาอีกแล้วจ้าทุกคนก้อยจ้าก้อยดิบนะจ๊ะของ สาวนะจ๊ะมีข้าวเหนียวด้วยค่ะมีไก่ย่างครึ่งตัวจ้าทุกคนมานะจ๊ะ ตรงนี้มีอะไรจ้าใบตองเยอะๆ <laughs> ทุกคน กินกันแบบหน้าสดๆเลยนะจ๊ะวันนี้ กินข้าวเหนียวกับโอ้ยนี่ส้มเนื้อ <laughs> โอ้โห อันละสิบห้าบาทเหรอนี่โอ้ my god สิบห้าบาทพี่น้องอบแล้วได้แค่นี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะทำ
คำเดียว
<laughs> เล็กๆโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา นี่ทำแบบนี้เอาจ้ะนี่ นี่ทุกคนมาแซ่บด้วยกันนะจ๊ะ อืม อืม
อืม ใช้มือ
อืม กระเทียม
อืม ส้มตำอร่อย
เนื้อติดคอทุกคน มากินข้าวด้วยกันจ้าพี่น้อง เดี๋ยวขอดื่มน้ำในขวดแบบนี้ ตอนนี้เตรียมเก็บของย้ายบ้านนะจ้าพี่น้องจ๋าก็เลยยุ่งๆนะจ้าโอ้โห หน้าสดๆกันเลยจ้า
ไปกินไก่ต้มตัวเองด้วยไป
ทุกคน แบบนี้เลยจ้าข้าวเหนียว อือหือ จิ้มก้อยเบิ่งดูแซ่บบ่ อืมพี่น้อง
กินโลด
ก้อยมะนาวเหรอเนื้อ
ไอ้น้ำมะนาว
ไก่ขี้ริ้วไหม
ไม่มี
ก้อยเนื้อทุกคนขอกินคำหนึ่งจ้ะวันนั้นซื้อมา โอ้โหลูกสาวไม่ได้กินนะจ๊ะผิดหวังก็ใส่ขมแล้ววันนี้ไม่ใส่ขมจ้ะขอชิมคำหนึ่งจ้ะ อืม อืม ยอดมะกอกนี่
นี่เหรอร้านนี้
อืมอืม อันนี้ใบ ใบอะไรเหรอทุกคน ยอดอะไรเนาะ นี่จ้ะทุกคนยอดอะไรจ้ะ ไม่ค่อยได้กินบ้านเราเนาะไม่ค่อยมี
อืมว่าหน่อยแม่
อืม ส้มตำอะไรจ้าเนี่ย
ปูปลาร้า
ปูปลาร้าโอ้โหพี่น้องเอ้ยไม่ได้กินนานแล้วนี่แบบนี้ ส้มตำจีรพาเนาะ
อืม
ส้มตำไก่ย่างจีรพาทุกคนซิมเบิงซิมเบิงแซ่บบ่ อือหือ
แบบไม่เผ็ด
หวาน
อืมก็ไม่เผ็ดอ่ะ
อืม ไก่ ไก่ครึ่งตัวจ้ะทุกคน ลูกชายมารอแล้วอืม
กินได้
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มร้านนี้อร่อย
อืมไก่เขาอร่อยหวานหวาน อืม พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันจะหมดจ้ะจิ้มเอาแบบนี้ จ้ำเอาจ้ำเอาทุกคน เอา หมดแล้วเอาเหลืออีกอันนึง ทุกคนนี่อันนึงสิบห้าบาท <laughs> ลูก โอ้ย เนื้อแพงแล้วขายแบบว่าโอ้โหเนาะ เดี๋ยวมันจะหมดจ้ะจำเอาพี่น้อง <laughs> อะไรอร่อยสุดวะ
ก้อย กับไก่ย่าง
ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่งจ้าทุกคนอืม อืม ผัก ไม่รู้ผักอะไรจ้ะ อืม
หนังหวานหวาน
ตรงนี้อ่ะ
จิ้มน้ำจิ้มหวานหวาน
เดี๋ยวตรงนี้ยอดมะกอกเนี่ยพี่น้องจ๋า เหมือนในสวนที่เรามีจ้ะเนี่ยยอดมะกอกเนี่ยกินกระลาบก้อยนี่แซ่บนะ ทุกคนยอดอ่อนๆเนี่ย
อ๋อโอ้
อ้าวไปทั้งม้วนเลยบัดนี้อ้าวไป
อืมชอบ
ทุกคน แซ่บด้วยกันจ้าพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ได้แล้วยอดมะกอกจะกินก้อยก็อีกคำหนึ่งนะจ๊ะนะ
ก็อร่อยไหม
เริ่ม เริ่มจะกินเป็นแล้วนะนี่ทุกคนเอ้ย กินยังไงเหรอเนาะบัดนี้ ใส่แบบนี้นะนี่พี่น้อง <laughs> โอ้ยพี่น้องอีกคำหนึ่งจ้ะก้อยแบบว่าก้อยดิบนะจ๊ะก้อยเนื้อดิบนะนี่ทุกคนจ๋า นี่พี่น้อง พออีกคำหนึ่งพอแล้วจ้ะโอเค อืม
หวานหวานเปรี้ยวๆอร่อย
อืม กระเทียม
พริก อืม
อืม อืม ลูกโดด อืม แซ่บ
ไม่แย่งไก่เขาทำไมเนี่ย
ตายแล้ว ข้าวเหนียวหมดหอยแล้วตายแล้ว ทุกคน ไปก่อนไปก่อนอีกคำหนึ่งไปก่อน แซ่บ very good อืมติดมือ ข้าวเหนียวติดมือพี่น้องเอ้ย
อร่อยมัดมือ
ตำที่อร่อย
อืม
ส้มตำไก่ย่างจิรภา very good โอเคจ้ะทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะพบกันใหม่ค่ะเช้าเช้า มาทักทายนิดนึงจ้า